สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูมือคนที่เส้นสวย จะรวยสักกี่ล้านกันแน่10 ล้าน 20 ล้านหรือ100 ล้านจุดๆจะถึงไหมนะครับ ครับดูแนวทางของมือตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนี้เส้น จะเห็นได้ชัดเป็นเส้นที่อยู่ยาวนะครับ มีความยาวชัดเจนสม่ำเสมอเส้นในมือนี้ถือว่าสวยนะครับเส้นในมือข้างขวานะ ข้างซ้ายก็ยาวดีก็เส้นชัดเจนดีนะครับ คือน้ำหนักของเส้นมันสม่ำเสมอกันดี แต่เพียงแต่ว่าลักษณะมือนี่อาจจะดูเนี่ย ดูข้อที่ดูแข็งๆเนี่ยจุดนี้เนี่ย มันพูดถึงความต่อสู้ชีวิต คือการหยิบจับยกเดินความแข็งแรงความจริงจัง คือเหตุคือผลของตัวนี้ง่ามนิ้วมือนี่ นิ้วหัวแม่มือนี่ มันคือเหตุผลสิ่งที่อยากจะทำและการตัดสินใจลักษณะมือนี่ ผสมมือนักคิดนักปราชญ์นะมือบอกถึงความลักษณะความเป็นผู้นำในตัวเอง
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ไม่ชอบอยู่แบบตกต่ำไม่ชอบอยู่แบบความกดดันเรียกว่าต้องดิ้นรนพยายาม จะถีบชีวิตของตัวเองขึ้นมาให้มันอยู่ในระดับแถวหน้าได้นั่นเองนะครับ คือมือนี้นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดมาในฐานะที่ร่ำรวยอะไรนะครับ ถ้าเนินมือที่ดูกว้างๆแล้วก็มีเส้นที่มันคมมันชัดสม่ำเสมอกันนะครับ มันก็การันตีได้อย่างหนึ่งว่า เจ้าของมือนี้ จะสามารถผลักดันตัวเองขึ้นมามีฐานะที่ดีได้เหมือนอย่างเจ้าของมือนี้
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ผิวมือลักษณะมือบอกแนวสู้ชีวิต ดูแนววาสนานะครับเป็นเส้นที่ค่อนข้างยาว เป็นเส้นที่ยาวแต่มันตัดเข้าลำบากทั้งมือซ้ายมือขวาก็คือส่วนนี้ มันพูดถึงงาน ที่ตัวเจ้าของมือนี่ต้องรับจ้างคนอื่นก่อนนั่นแหละ รับจ้างคนอื่นก่อนงานเหน็ดเหนื่อยงานลำบากนะจุดนี้นะ กินเข้ามาตำแหน่งนี้ ต้นเส้นอยู่ลึกนี่ ทางไกลต่างประเทศก็สามารถไปทำได้ มือนี้ก็อยู่ต่างประเทศนั่นแหละนะครับเนี่ยก็คือแนวเส้นนั้นบอกยี่ห้ออยู่แล้ว ส่วนบวกเส้นนี้อีนี้คือวาสนาอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่งที่วาสนาอีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่า เมื่อมีเงินแล้วก็อยากจะทำ อะไรเป็นของตัวเองเพิ่มขึ้น เมื่อบวกกับเส้นนี้เส้นธุรกิจเส้นค้าเส้นขายมันยาว นะครับมันยาวมันออกมาจากตำแหน่งเนินโรคนี่ มันบีบเร่งตัวเองนะครับบีบเร่งตัวเองให้กระตือรือร้นให้ขยัน อยู่เฉยๆไม่ได้คนนี้นะแกยอมรับว่าแกเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรเข้าขั้นงกว่างั้นแหละนะ เพราะว่าตอนดูให้ไปเมื่อ 2-3 วันนี้ คือผมทายไปแล้วว่ามือนี้ยังไงก็ถึง10 ล้านนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ทายไปหลังจากที่ส่งวิดีโอให้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ยอมรับว่า ถึงแล้วจริงๆมือนี่ นะถึงจริงๆ10 ล้านนะครับ เพราะสิ่งที่ประเมินให้เห็นเนี่ย คือเส้นน้ำหนักของเส้นมันเส้นยาวแล้วก็ลักษณะ ความกว้างความห่างของมือ นะครับเส้นต่างๆเนี่ย ทั้งมือซ้ายมือขวาเนี่ยมันมีน้ำหนักที่ชัดเจนคมทั้งมือซ้ายมือขวาเส้นสีฟ้าเส้นธุรกิจ คือการบริหารการทำการเร่งรีบ ยังมีเส้นตัวนี้มาเสริมอีกเนี่ยมันได้เส้นอาทิตย์มาขึ้นคู่กันเนี่ย1 2 3เส้นเนี่ยไหมใครที่มีเส้นลักษณะ เส้นอาทิตย์ขึ้นคู่กันกับเส้นธุรกิจเอ่ยเส้น วาสนาเอ่ยเนี่ย ถ้ามันยาวเนี่ยนะ จะเงินดีเงินคล่องหาเงินเก่ง และสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆในมือนี้ก็คือ เป็นคนที่ทำหลากหลายมากกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นี่ ก็สู้ชีวิตมาเยอะอยู่ ตามเส้นที่เห็นก็คืองาน4อย่าง หมายถึงรายได้นะเข้ามาไม่ต่ำกว่า4ทางนั่นแหละเนี่ย มันออกจากเส้นวาสนาคือความรู้ความเก่งเงินพิเศษเงินเสริมก็คือตัวนี้ ตัวที่มันมีหลายๆเส้นเนี่ยเพราะไอ้เส้นสีน้ำเงินเป็นทั้งงานประจำ นะเป็นทั้งงานประจำเป็นทั้งงาน ธุรกิจของตัวเองเนี่ยก็คือส่วนนี้เส้นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีแดงสีเขียวขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มือข้างซ้ายเนี่ย มันคือเงินเสริมมันคือรายได้เสริม มันคือสิ่งที่รับทำ อย่างอื่นเข้ามาเพิ่ม เลยเห็นว่ามือนี้ มีรายได้เข้ามาไม่ต่ำกว่า4ทาง ซึ่งเป็นก็จริงตามนั้นเพราะมันยาวเนี่ยนะครับผมก็เลยประเมินไปว่ามือนี้เนี่ย10 ล้านเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาถึงแน่ๆยังไงก็ถึง10 ล้าน แต่จะไม่เกิน20 ล้าน บอกไปประมาณนี้แหละจะไม่เกิน20 ล้านเพราะว่ามันจะ ถ้ามันจะเกินขึ้นไปบ้างก็อาจจะไปประมาณสัก12 13 14แต่ไม่เกินแถวๆนี้จะอยู่แถวๆนี้สุดท้ายมันก็จะ drop ลงมา เลยจัดอยู่ในกลุ่มมือรวย10 ล้านได้ก็คือมือนี้นะครับ เพราะเส้นจะดีนะเนี่ยเส้นวาสนาเส้นอะไรพวกนี้ มันคมมันมีน้ำหนักชัดที่ดีนะครับ แล้วก็เส้นก็ยาวด้วย ลักษณะมือลักษณะเส้น มันพูดถึงความจริงจังของคนรวมๆแหละเรียกว่าประเมินหลายอย่างอยู่นะครับประเมินออกมาหลายอย่างอยู่กับสิ่งที่เห็นเจ้าของมือเลยตอบกลับมาว่าถึง10 ล้านแล้วจริงๆ คนที่มีเส้นที่สวยนะลักษณะมือไม่ขี้เหร่นะ คือมือลักษณะมือคนที่จะรวยเนี่ยนะครับ ผิวมือมันต้องได้ดูนะผิวมือต้องได้นะครับ มันจะต่างกับคนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นี่จะเป็นลักษณะมือแบบไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนุ่มต้องละเอียดนะครับมือพ่อค้าแม่ค้าคนทำงานนั่นแหละสังเกตดูสิคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นชาวบ้านทั้งนั้น ไปจับมือได้เลยไม่มีลักษณะมือ นุ่มๆมือละเอียดหรอกมือหยาบๆทั้งนั้นแหละ ไอ้การถูกลอตหวยถูกลอตเตอรี่นะ เป็นมือแบบไหนก็ได้แต่คนที่จะรวยทางด้านของธุรกิจการงานเนี่ย ลักษณะมือมันจะเด่นผิวมือมันจะส่งเส้นมันจะสวย นะครับขึ้นเนี่ยขึ้นอย่างมือนี่แหละเนี่ยมือข้างขวาเนี่ยเส้นมันสวยอยู่นี่คือมือแรกที่รวย10ล้านนะครับ และนี่คือมือที่สองที่อยู่ในกลุ่มรวย10ล้านนะครับ มือนี้ก็ประเมินไปเรียบร้อยบอกไปเรียบร้อยแล้วนะ มาดูลักษณะของผิวนะครับผิวเนินบนฝ่ามือแล้วก็เส้นนะเนี่ย มือนี้จะ ดูลักษณะผิวเนี่ยจะต่างกับมือเมื่อกี้อยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับมีความนุ่มมีความสปริงต่างกันอยู่ เพียงแต่เส้นวาสนาเนี่ยออกแนวลำบากก่อน ออกจากเส้นชีวิตไงออกจากเส้นชีวิต ที่ผมเอาทำเปรียบเทียบว่าเนินสุขอะไรนั่นแหละเนี่ยคือวาสนา ไม่ออกจากเส้นชีวิตเนี่ยมันอยู่ในริมตัวนี้นะ ก็ได้เส้นวาสนาแบบนี้ รวยได้ไม่ผิดกติกานะครับ นี่คือแนวของเส้นอาทิตย์ยาวนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
และในเส้นธุรกิจมาอย่างนี้นี่โค้งมาแบบนี้ขึ้น เนินพุธนี่มันพูดถึงทางไกลต่างประเทศทั้งนั้นแหละไอ้ส่วนนี้นะ นี่คือมือที่สองมือนี้ก็ มีเส้นตัวนี้ ความพยายามสูงเหมือนกันนะครับคนนี้ อันนี้คือมือข้างซ้าย ลองย้ายมาดูมือข้างขวาเนี่ยมือข้างขวานะ มือนี้ได้ในลักษณะผิวมือมีความนุ่มความสปริงบนผิวมือนะครับแต่เส้นนี่อาจจะไปเทียบกับมือแรกเนี่ยอาจจะสู้ คือความยาวความ ต่างๆของเส้นเนี่ยอาจจะสวยสู้มือแรกไม่ได้นะครับนะแต่ก็มันเป็นเส้นที่ เข้าถึงเส้นหัวใจทั้งนั้นนะ อีกเส้น ธุรกิจจะมาแบบนี้นะครับ เส้นบนเนินพุธก็มีสวยอยู่เส้นเนินพุธ แต่เส้นอาทิตย์อาจจะดูเป็นแนวลักษณะยุกยิกยุ่มยิมสักหน่อยหนึ่งนะเส้นแบบนี้ก็สามารถถึงได้ถ้าลักษณะเนิน ลักษณะมือลักษณะเนินเต็มสวยนะครับ ผิวไม่สาบกระด้างจนเกินไป เส้นที่ฉันบอกเนี่ย ต้องลำบากก่อนมือนี้ออกจากเส้นชีวิตออกจากเนินล่าลำบากเลย
โอ้สุดยอด โอ้โหสุดยอด
ทั้งสองมือล้วนทำงานอยู่ต่างประเทศทั้งนั้นนะครับ คนสมัยทุกวันนี้นะหาเงิน10 ล้านนี่หาได้ไม่ยาก สำหรับคนรุ่นใหม่ๆนะแต่มือนี้ รุ่นเก่าหน่อยสักหน่อยหนึ่งสู้ชีวิตมาเยอะครับมือแบบนี้สู้ชีวิตมาเยอะ กว่าจะมาถึง10 ล้านได้เนี่ย โอ้ก็หนักเอาการอยู่ในการทำงานนะ การที่เห็นเป็นลักษณะเนินอย่างนี้นะครับเนี่ยเนินมันจะยุบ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 ลงเนินเสาก็ยุบ มันเลยจะทำให้ส่วนนี้เด่นขึ้นมาเนี่ยเนื้อสองข้างนี่เด่นขึ้นมา จุดนี้มันยังไม่ได้บอกถึงความรวยนะ มันบอกถึงอารมณ์ ความเร่งรีบความอยากจะทำอยากจะดีอยากจะได้ซะก่อนนะครับ ไอ้จุดที่มันเป็นเนื้อเด่นๆขึ้นมาเนี่ย มันต้องการความสำเร็จต้องการความมั่นคงเนี่ย ถ้าเส้นสวยมีจุดนี้มันก็เสริมในลักษณะ หาเงินได้เก่งนั่นแหละ เพราะอารมณ์มันบีบไงมันบีบให้เร่งรีบอยากดีอยากได้เนี่ย
สู้
อยากมีฐานะที่ดี อยากรวยนะ ตัวเนินมันจะบอกอารมณ์แบบนั้นมาก่อน ถ้าเนินกว้างเส้นชัดมี น้ำหนักที่สม่ำเสมอมันก็ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเอง วางไว้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็คืออยู่ในกลุ่มรวย10 ล้านมือที่2นะครับที่ดูผ่านๆมานะมีหลายคนมากนะมือผู้หญิงนะ ได้10 ล้านนี่เยอะอยู่เห็นมาได้หลายคนเพียงแต่ว่าไม่ได้เอามาประเมินออกสื่อเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือลักษณะมือที่2ที่รวยถึง10 ล้านได้นั่นเองนะครับ
Okay. Yeah.